และปอเชื่อว่านี่คือภาพที่ทุกคนคิดถึงนะคะ การปรากฏตัวคู่กันของพี่โป๊ปและเบลล่าอีกครั้ง ในชุดไทยค่ะ สวยสมกันที่สุดนะคะ อีกไม่กี่นาที พี่โป๊ปและเบลล่าในชาติภพของพี่โป๊ปและเกสรจะขึ้นมาบนเวทีแล้วค่ะ ฝนปรอยๆด้วย เดินสวยหล่อตากฝนมาด้วย พอทั้งคู่เข้ามาเรากรี๊ดให้กำลังใจดังๆนะคะ ปอวันนี้พอเห็นแฟนคลับพี่โป๊ปแล้วก็น้องเบลล่ามากันรอกันตั้งแต่เช้าแล้ว ตากฝนยังไงให้ดูเหมือนไม่ได้ตากฝนอยู่ แตกตื่นกันทั้งลาน ตอนนี้เดินมาถึงแล้วค่ะ เดินมาถึงแล้วนะคะ และขอเสียงปรบมือให้กับพี่โป๊ปและน้องเบลล่าค่ะ และนี่คือพระเอกนางเอกจากภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองพี่โป๊ปธนวรรธน์และคุณเบลล่าราณีค่ะ ตอนนี้ สวยหล่อสมกันเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยปอเชื่อว่าตั้งแต่ละครที่จบไปอย่างสวยงามแล้วเนี่ย หลายคนคิดถึงคู่นี้ในภาพแบบนี้แล้ววันนี้เราจะดื่มด่ำกับเขาเต็มๆตลอดเวลาหลังจากนี้และสำหรับคนที่ดูไลฟ์อยู่ด้วยนะคะ เอาล่ะ ให้เราเข้าไปได้ไหม สวัสดีค่ะพี่โป๊ปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โอ
น้องเบลค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
ครับ
แม่หญิงเกสรนะคะ และพี่ภพใช่ไหมคะ ต้องแอบขอพูดคุยก่อน เมื่อสักครู่ได้คุยกับทางพี่ปิง พี่เก้ง พี่บอลแล้ว อันนี้เป็นการเริ่มชาติใหม่
ครับผม
ค่ะพี่หมื่นกับการะเกดไม่ใช่ละ เป็นพี่ภพกับแม่เกสร
ค่ะ
แอบเล่าให้ฟังได้ไหมคะน้องเบลว่าเรื่องมันเป็นยังไง
ก็คือหลังจากที่พี่หมื่นกับการะเกดเขาครองรักกันในสมัยอยุธยาจนตายจากกันไปแล้ว อันนี้เขาได้เกิดมาใหม่
ค่ะ
<laughs> ในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้
ซึ่งมันเป็นการ reset ใหม่
ใช่ มัน reset ใหม่หมดเลย character อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เหมือนเดิมเลย
ดังนั้นแอบเล่าได้ไหมว่า character ของแม่เกสรต่างจากการะเกดยังไง แล้วก็ character ของพี่หมื่นกับพี่ภพต่างกันยังไงคะพี่โป๊ป
เอ่อของเราก่อนไหมหรือของพี่ก่อนของพี่ก่อนใช่ไหมก็คือภพเนี่ยจะต่างกันตรงที่ว่าคือพี่หมื่นเนี่ยเขาจะเป็นคนเหมือนแบบเก๊กๆใช่ไหมครับแล้วก็
ค่ะ
ดุดุหน่อยรักแต่ก็ไม่แสดงออกเขาจะเป็นแบบลักษณะ feel นั้นเลยอย่างเงี้ยครับแต่ว่า แต่ว่าพอเป็นพอเป็นภพในในชาตินี้เนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ต่างกับพี่หมื่นโดยสิ้นเชิงก็คือว่าเขาเป็นคนคลั่งรักมากคือแบบคือแบบจีบผู้หญิงตั้งหน้าตั้งตาจีบไม่ว่าเขาจะแบบอะไรหมายถึงในเรื่องนะในเรื่องไม่ใช่ชีวิตจริงเราเล่นเราเล่น
พอออกตัวปุ๊บเราก็เริ่มอยากถามชีวิตจริง
เออ
แต่กลับเข้าเรื่องก่อนได้คือในเรื่องคลั่งรักเขามาก
ครับ คลั่งรักเขามากแบบ
ค่ะ
เป็นคนเปิดเผยก็คือรู้สึกยังไงก็คือยิ้มชอบก็บอกเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นพี่เราอะไรเงี้ยครับใช่
ค่ะ ก็คือจะสลับกับ character พี่หมื่นที่เคร่งขรึมดุดันเหลือเกิน
ใช่ครับใช่
นะคะ มาที่แม่เกสร character เราก็จะต่างไปเลย
คือ คือด้วยความเป็นหนังและด้วยความเป็นชาติภพใหม่
ค่ะ
ฉะนั้นก็คือ character ก็จะเปลี่ยนไป เขาจะเป็นสาวมั่น
ค่ะ
จะมีความหัวสมัยใหม่ ซึ่งเขาจะแบบไม่ get ผู้ชายคนนี้เลย ผู้ชายคนนี้เชื่อในเรื่องบุพเพสันนิวาสมาก เราก็แบบอะไรอะคลั่งรักคือแบบ
อืม
เราไม่ชอบ
เราไม่ชอบเราลำไยคืออะไรแบบไม่ get ไม่เข้าใจโอ้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
ค่ะ
พอเขาจีบมาเราก็จะปัดเขาตกตลอดเขาชงเราก็แบบตัดชึบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอรรถรสที่ต่างจากละครแน่ๆ แต่พี่ปิ๊งบอกมาว่า เรื่องหนึ่งที่ไม่ห่วงกับคู่นี้เลยก็คือฉากบู๊ของคนคู่นี้
อืม
คือบูกันเองตีกันเอง
คือพี่พี่เขาบอกว่าเรื่องนี้
มีกันเองเหรอ
พี่โป๊ปมุกกระจาย แล้วก็บทบู๊ไม่ต้องห่วงจริงไหมพี่เบล
คือ
อ่ะพูดไปเลยยังไงดีป่ะพี่ดีป่ะหมายถึงว่าพี่บู๊เก่งไหมใน
ก็ก็โอเคอะค่ะก็โอเคไม่ประเด็นเอ้า
โอเคใช่ไหม อ่ะไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ
มันเหมือนเราไปยุ่งกับเขาทำไมอ่ะต่อเลยค่ะเบลพี่ตามใจตัวเองได้ไหม
คือ เปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งแล้วเหรอคะได้ค่ะได้ค่ะ
ยังไง คะพี่โป๊ป
ก็คือว่านะ
ใกล้มากใจไม่ดีค่ะค่ะ
เหรอ
ยังไงนะคะพี่โป๊ป
ด้วย
ก็คือว่าเออเบลอ่ะ
อ้าว อ่ะคือเคมีของเรื่องเนี้ยมันจะไม่เหมือนเดิมด้วยความที่แบบ character เราเป็นอย่างนี้ด้วยแหละ
อืม
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นแบบใส่ความ romantic comedy เข้าไปได้เยอะรวม
อืม
ค่ะ
ถึงเรื่องบูที่จะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเนี่ยเป็นเพราะว่าแบบพี่โป๊ปเขาชอบเล่นมุกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ไม่ก็คือว่าพอเป็น romantic comedy อ่ะผมก็รู้สึกว่าเวลาเข้า character ภพอ่ะพี่ปิงเขาจะให้ผมได้เล่นอะไรที่แบบไม่เหมือนพี่หมื่นเลยก็คือปล่อยมาหมดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะชอบในการที่เราแบบเล่น
ค่ะ
acting กับไอกับเบลอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะแบบฟรีสไตล์ให้เราได้ได้ได้โชว์ศักยภาพในการแสดงในการแบบ
โอ้ย
comedy ฮะฮะอะไรนะคะหล่อหล่อมากอะไรนะถามเบลว่านะ
เอาเอาไมโครโฟนไหม เราจะได้ได้ยิน แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้ที่พี่โป๊ปประทับใจมากคือพี่โป๊ปที่พี่โป๊ปประทับใจมากคืออะไรที่พี่ปิงประทับใจมากก็คือพี่โป๊ปจะขายมุกตลอด
อืม
คือเราได้ทำการคิดมุกมาขายด้วย
ใช่ ใช่ครับก็คือผมก็จะมีหลายมุกที่แบบว่าคุยกับพี่ปิงว่า
ค่ะ
ผมว่าซีนนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยบางทีบางทีพี่ปิงก็เสนอมาว่าเฮ้ยพี่ว่าผู้ชายแบบภพมันน่าจะเป็นแบบลักษณะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แชร์ความความ
อ่า ค่ะ
character ของตัวละครตัวนี้กันในในระหว่างการทำงานอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ประมาณนั้น
ทีนี้ว่าพอในเรื่องเนี้ยพี่ภพต่างจากพี่หมื่นมาก แล้วก็ดูเป็นคนคลั่งรัก
อืม
คำถามคือในนี้ใครอยากเห็นพี่โป๊ปคลั่งรักไหมคะ
อ่าใช่เหรอ
มันเป็นอย่างนี้พี่โป๊ปน้องเบล ในโปสเตอร์ที่กระจายทั่วประเทศตอนนี้เนี่ยจะเป็นภาพคู่ของพี่โป๊ปน้องเบล แล้วก็มีคำโปรยเป็นคำรักสั้นๆ
อืม
ซึ่ง dialogue เหล่านั้นเนี่ยเป็นความในใจที่พี่ภพมีต่อแม่เกสร
อ๋อ
ถ้าเราจะขอดูสดๆบนเวที ได้ไหม
เอาจริงเหรอครับเนี่ย
ไหวไหมอ่ะ
เหรอได้เหรอ
เดี๋ยวนะแล้วนี่คือต้อง character ไหนเพราะว่ากลัวจะ spoil หนัง
อ๋อถ้าเป็นแม่เกสรเดี๋ยวก็จะ spoil หนัง
ค่ะ
พี่แนะนำให้เบลปล่อยใจปล่อยใจฟรี ปล่อยใจถลำแล้วถ้าพี่โป๊ปเขามาแล้วใจเรายังไง
อ้าว
อยากกรี๊ดกรี๊ดอยากกอดกอด
อ่ะฮะ
ถ้าไม่ได้แตะมือพี่
แล้วเดี๋ยวจะทำแทนเอง
พี่จัดการเรื่องนี้ได้ แต่ทั้งหมดนี้จะต้องมีหลักฐานค่ะ รบกวนขอขึ้นจอเลยค่ะ นี่คือ dialogue โอ้โห
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เอาเลยใช่ไหมฮะ
เอาละค่ะ
ก็เอาเป็น character แล้วกันนะแต่ว่าต้องถอดแมสนะ
ได้ค่ะ พี่โป๊ปอยากถอดก็ถอดก็ได้
ถอดถอดแมสก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวว่า
พี่อยากไปถือแมสให้ด้วย รักเขา
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวใส่ไว้แล้วกัน
เบลต้องถอดด้วยดิ
เอ๊ะ
ผมมองพี่อย่างนั้นเขิน อ่า
ใจเย็น
ตั้งแต่พี่ได้เจอเบล ดอกไม้ทุกดอก ก็ล้วนเป็นดอกรักเลย ไม่ได้อ่ะ
ทำไมทำไมไม่ได้
ไม่ได้จะเล่นแบบว่าจะแกล้งเบลไงดันเขินเอง
ถ้าอย่างนั้นผู้กำกับสั่งสักหนึ่ง take ค่ะ
พี่ภูมิกับสั่งคัดให้ทีค่ะตอนนี้
ผู้กำกับต้องสั่งแล้วก็สั่ง action และสั่ง cut ให้ที นักแสดงทำสมาธินะคะ ผู้ช่วยหนึ่งผู้ช่วยหนึ่งพร้อมนะ พร้อมนะ พร้อมนะ
Action
เอาไป ตั้งแต่พี่ได้เจออเจ้า ดอกไม้ทุกดอก ก็ล้วนกลายเป็นดอกรัก
Cut
ผ่าน
หนูยังไม่ทันได้ตอบเลยอ่ะ
อ่ะหนูอยากตอบไหมล่ะไอะอีก take
อีกเอาอีกเทค
เอาใหม่ เอาใหม่ run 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 พร้อม
ตายแล้ว
Take สอง Action
ตั้งแต่พี่ได้เจออเจ้า ดอกไม้ทุกดอก ก็ล้วนกลายเป็นเขินนะเนี่ยเอาจริง
ลืมให้ผู้กำกับ cut
อ้าวตกลงนางเอกไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ออก character ซะแล้ว
มันเขินนะครับ ผมว่า
ให้ตอบไหม
อ่ะตอบดีก็ตอบเลยอ่ะตอบรักเปล่าเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าดอกเป็นดอกรัก
คุณพี่นี่โคตรหวานเลยเจ้าค่ะ
Cut cut.
แมนมากเกสรเป็นคนแมน
แมนมาก
แรง
แมน
และขอเสียงปรบมือกับพี่โป๊ปและเบลล่าค่ะ
มาก โอ้
อันนี้คือตัวอย่างเบาๆเท่านั้นนะคะ นี่คือฉากสั้นๆทำไมเธอไม่เป็นลมตอนเขามากระซิบ
ครับผม
ตรงนั้นแถบนั้นเห็น
เต้น
ลองไหม
ภาพเห็นภาพสบายชมพูไหม
ค่ะ
หัวฟาดเลย หัวฟาดคอนโซลลงไปอย่างนี้ แต่ว่านักแสดงในเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่พี่โป๊ปกับพี่เบล ยังมีนักแสดงอีกหลายท่านซึ่งถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะคะ แต่พี่โป๊ปกับพี่เบลก็อยู่กับเราตอนเลิกงานเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ขอเสียงปรบมือกับพี่โป๊ปและพี่เบลค่ะ
ขอบคุณครับ
และในเรื่องนี้ค่ะ เป็นภาพยนตร์ที่มีบุคคลสำคัญที่จะมาเสริมเรื่องราวความสนุก